ครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่จ่าบอลคนกสินครับผมพี่น้อง สำหรับจ่าบอลบ่ต้องอีหยังหลายครับผมหยัดคำใหญ่ๆก็พอว่าสั่นพี่น้องเอ้ามื้อนี้ได้เป็นเมนูแซ่บๆครับผมเขาเอื้นผ้าครับผมผ้าเนื้อหรือว่าผ้าเนี่ยบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะ เอาผักกับเฮาก็ได้นี่ครับเป็นดอกทานตะวันอ่อนครับผมพี่น้องกับอันนี้เป็นบักทั่ว กับบักแตงนี่แหละครับผมพี่น้องแนวกับกับบ่หลายดอกเนาะกินน้ำกันแซ่บๆครับผมกับยำมื้อแลงแบบนี้อ่ะพี่น้องนี่ครับผมมื้อนี้ได้เข่าเด้อเข่าฮ้อนๆครับผมหนึ่งมาใหม่ๆเนาะควนหุยๆครับผมพี่น้องอ่ะ บ่ต้องอีหยังหลายครับผมพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม อืม อ่านี่ ปั้นเข่าโอ้ยติดมือเนาะ เอานี่พี่น้องเอา ผ้าผ้าเนื้อผ้าเนื้อพี่น้อง อืม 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 เข้ากันขนาดพี่น้องผักกับกับผ้าหมูเนาะมื้อนี้เนาะ ผ้าหมูผ้าเนื้อนี่แหละพี่น้องเนาะ เจอกับจ่าบอลคนกสินครับผมเวลาแรงๆแบบนี้เลิกงานมากอะเฮาก็มากินรถ อืม กินแล้วเลี้ยวแรงไปเลยพี่น้อง บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกมื้อพี่น้อง ทายไปน้ำเก็บไปน้ำกู้ไปน้ำน้ำเทือ <laughs> ฝนตกค่ำครับผม ตั้งใจมันสิทายแค่คักเลยโอ้ยฝนหึมลงมาพี่น้องเอ้ยจักสิว่าความใดเนาะ นี่ครับผมผมเฮ็ดผ้าสูตรแบบว่าเฮ็ดซอยตอนใหญ่ๆมาเลยเนาะอืม อืม นี่จะตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม ย่ำนี่ก็ย่ำลงไห้ลงหน้าพี่น้องเอ้ย ผู้มันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สู้เวียกสู้งานครับผมจ่าบอลก็มาถ่ายคลิปแบบนี้เพื่อความบันเทิงสู่พี่น้องเบิ่งเนาะย่ำมื้อแลง ให้กำลังใจได้ครับพี่น้อง คือสิไปเฮ็ดนำบ่ได้ครับผมแต่ว่าก็ให้กำลังใจกันได้ครับผมอืม มันติดกันใหญ่โพดพี่น้อง อืม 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 กินไปแน่พี่น้องก็เริ่มมาแวะแล้วพี่น้องเอ้ยบินไปบินมาเนาะ นี่พี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ แซ่บๆเฮ็ดเอง อืม เดี๋ยวจักมื้อผมก็สิมาเฮ็ดคลิปอ่า ซอยจุสู่พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะอืม หาเวลากันพร้อมพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์สักวันจังสิมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งแซ่บๆครับผม อืม โอ้ยุงหลายเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ผมเป็นแต่ผมเป็นบ่าวไทบ้านอีสานพายาวจนมาทางฮอดแต่บ่อนคนกสินเพิ่นก็ยังติดตามคือเก่าอยู่ เอฟ ซี เพิ่นมาเนาะ อ่าทางพุ่นล่ะ ทางอังกฤษพุ่นล่ะพี่น้องอืมเพิ่นก็ว่า เฮ็ดซอยจุเบิ่งแหน่พุ่นน่ะผมก็สิเฮ็ดสู่เบิ่งนะแต่ว่าผมบ่เคยกินดิบจักเทื่อพี่น้อง <laughs> ตั้งแต่เกิดมานี่เนาะ เห็นหน้าสิบ่กินดิบเทื่อพี่น้องแต่ว่าก็สิมาเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งเนาะสิลองกินเบิ่งพี่น้องเนาะ ว่ามันเป็นรสชาติแนวใด <laughs> เนื้อดิบนี่ จุตับหวานเด้อเพิ่นว่า โอ้ผมก็ว่า <laughs> เบิ่ง จะเอามาลองเบิ่งซะก่อนพี่น้องว่ากินได้บ่เนาะคันกินได้ก็สิมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งเนาะตับหวาน <laughs> มันแซ่บอยู่เด้อเพิ่นว่าอืม อืม โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ครับผ้านี่นะครับผ้าเนื้อนี่แหละแซ่บๆน้ำกันครับยามมื้อแลงครับจ่าบอลคนกสินครับผมมื้อนี้ บรรยากาศ เลิกงานแบบนี้กับพ่อกันอีกคือเก่าครับผมครับผมเนาะ จังไดก็ฝากพี่น้องไปรับชมคลิปให้ผมในเด้อครับผม อ่าหลักๆก็สิอัพลงทางแฟนเพจ จ่าบอลคนกสินแล้วก็ ติกต๊อก จ่าบอลคนกสินสามารถ พี่น้องสามารถรับชมได้เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆผิดพลาดประการใดก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณหลายๆครับผม